จากเด็กขาลีบกินของเหลือกลายเป็นเจ้าของบริษัทโบรกเกอร์ประกันภัยรายใหญ่ คุณศรีกรุงทำได้อย่างไรมาฟังกันค่ะ คุณศรีกรุงอรุณสวัสดีเกิดปี สองสี่เก้าหก ย่านเยาวราช ครอบครัวของเขาเรียกว่ายากจน พอเริ่มโตขึ้นวัยสองขวบ ขาและมือก็เริ่มลีบ ใช้ชีวิตก็ยากลำบาก กินข้าวก็กินของเหลือจากข้างบ้าน กว่าจะได้เข้าป หนึ่งก็สิบขวบเข้าไปแล้ว ซึ่งเดินเท้าเปล่าเข้าไปเรียน รองเท้านักเรียนคู่แรกได้มาตอนป หก หลังจากจบป หก ป เจ็ด ก็เริ่มทำอาชีพชุบทอง แต่โชคชะตาก็กลั่นแกล้ง จู่ๆไฟไหม้บ้านและทำลายอุปกรณ์อาชีพหมด แต่ชีวิตมันท้อไม่ได้ หันมาทำตะกร้อก๋วยเตี๋ยวขายได้วันละสิบบาท คติประจำใจคุณศรีกรุงก็คือ คนขาดีเขามีโอกาสมากกว่า เขาทำงานวันละแปดชั่วโมง เราต้องทำสิบหกชั่วโมง พอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นก็ขายหนังสือพิมพ์และส่งตามบ้าน หลังจากนั้นก็รวมตัวเพื่อนๆไปเก็งราคาตั๋วหนังมาขาย ต้นทุน ยี่สิบบาทขาย สามสิบ สี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งพอได้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตำรวจมองว่านี่มันนักเลง จึงเลิกอาชีพนี้ไป ไปเรียนรู้การทำกุญแจและเปิดแผงแถวสวนมะลิ แต่แล้ววันหนึ่งมีผู้ชายไปเที่ยวอาบอบนวดตอนดึก พอขากลับกุญแจรถหาย ได้คุณศรีกรุงไปปลดล็อกกุญแจได้เงินมา สองร้อย บาท นั่นจึงทำให้คุณศรีกรุงเห็นโอกาสอาชีพ คนที่เที่ยวดึกๆบางทีอาจจะลืมกุญแจไว้ในรถ หรือทำกุญแจรถหายบ้าง คุณศรีกรุงดีลกับพนักงานตามภัตตาคาร อาบอบนวด หรือม่านรูด ถ้าลูกค้ามาตอนเวลาปกติ สองร้อย บาท หลังเที่ยงคืน สี่ร้อย บาท และแบ่งค่าคอมให้กับพนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีวันหนึ่งคนขับรถผู้บริหารเชลลืมกุญแจไว้ในรถ ซึ่งรถคันนี้ปลดล็อกยาก ช่างมา สี่ห้า คนก็ยังปลดไม่ได้ แล้วคุณศรีกรุงก็เป็นคนเข้าไปสะเดาะ นั่นจึงทำให้ผู้บริหารเชลที่มาจากต่างประเทศประทับใจ อยากให้คุณศรีกรุงมาทำงานด้วยกัน แต่คุณศรีกรุงจบแค่ป หก ไม่สามารถเป็นพนักงานเชลได้ จึงสนับสนุนให้เป็นผู้ติดตั้งแก๊สเชลแทน นั่นทำให้สถานะคุณศรีกรุงเริ่มอู้ฟู่มากขึ้น และมีเพื่อนๆที่รักจึงมาขายประกันให้ ซึ่งคุณศรีกรุงรำคาญ จนกระทั่งมีเพื่อนคนหนึ่งมาบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาขาย จะมาชวนทำ คุณศรีกรุงก็เลยตอบรับไปส่งๆ แต่แล้วมีวันหนึ่งขณะที่คุณศรีกรุงกำลังขับรถ มียายเดินข้ามถนน ซึ่งเดินผ่านพ้นไปแล้ว พอคุณยายขึ้นคุ้มบาปปุ๊บ คุณศรีกรุงก็ออกรถ แต่จู่ๆคุณยายก็หงายท้องล้มแล้วฟาดไปที่ฝากระโปรงรถของคุณศรีกรุง ด้วยความที่เป็นห่วง คุณศรีกรุงก็เลยพาคุณยายไปโรงพยาบาล จ่ายค่ารักษาไป หนึ่งพัน กว่าบาท พอจะไปเบิกประกัน ประกันไม่จ่าย เพราะว่าเคสนี้คุณยายไม่เป็นอะไร แต่คุณศรีกรุงพามาเอง นั่นจึงทำให้คุณศรีกรุงเริ่มศึกษากรมธรรม์ประกันภัย จากนั้นเวลาไปที่ไหนมองเห็นทะเบียนรถเห็นคนนั่งอยู่ในรถ ไปเคาะกระจกรถ แนะนำตัวเองว่าประกันรถพี่จะหมดแล้วนะ ซื้อประกันไหม คนขับรถก็สงสัยว่ารู้ได้ยังไงว่าประกันหมด คุณศรีกรุงก็เลยตอบว่าทะเบียนรถพี่มันฟ้อง ซึ่งสมัยนั้นนะคะ รถไม่ได้เยอะมาก ทะเบียนรถก็จะไล่ตามวันที่ออก คุณศรีกรุงเห็นทะเบียนรถก็พอจะเดาได้ว่า รถคันนี้ออกปีไหน เดือนอะไร ก็เลยรู้กำหนดวันประกันขาด ลูกค้าก็มักจะถามว่า แล้วคุณมีอะไรดี ทำไมผมต้องซื้อกับคุณ คุณศรีกรุงก็เลยตอบตรงๆว่าของผมถูกกว่า ประกันรถในยุคนั้นมักจะมาพร้อมกับไฟแนนซ์ทำให้สามารถบวกราคาสูงได้ นั่นจึงทำให้ราคาประกันรถของคุณศรีกรุงถูกกว่า แม้วอลลุ่มจะน้อย จากนั้นคุณศรีกรุงก็เริ่มหาทีมงานและแบ่งค่านายหน้าให้ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็เปิดบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ แต่แล้วปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เริ่มมีคนเพ่งเล็ง หาว่าคุณศรีกรุงไปตัดราคาเขา เวลาส่งงานไปตามบริษัทใดๆก็ตาม มี หกสิบสอง บริษัท ปฏิเสธไปแล้ว ห้าสิบหก บริษัท เหลือแต่บริษัทที่พอร์ตไม่ใหญ่มาก ใช้เวลาร่วม สองสาม ปี กำลังท้อจะเลิกทำแล้ว จู่ๆก็มีลูกค้าล็อกใหญ่มาซื้อพรบจำนวน สามร้อย ฉบับ นั่นจึงทำให้ศรีกรุงโบรกเกอร์ เป็นโบรกเกอร์ประกันภัย อันดับต้นๆของประเทศไทยในเวลานี้ค่ะ คุณศรีกรุงระลึกเสมอว่าหากพ่อแม่ของเขารวย ทุกวันนี้เขาคงเป็นคนขาลีบนอนติดเตียงไปแล้ว แต่ด้วยความสู้ชีวิตนี่แหละทำให้มีแรงไปไหนต่อไหน และมีพลังจิตที่แข็งแกร่งในการช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองค่ะ ด้วยรักและห่วงใยเรือจ้างทีมศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ